أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ อ่านให้ฟังนะ โดยอับดุลการีมบินอับดิสซอมัด ตอนนี้ก็เป็นการนำอ่านจากหนังสือ กิตาบุตเตาฮีด ซึ่งเขียนโดยเชคดอกเตอร์ซอเลห์อิบนุฟาวซาน อิบนิอับดิลละห์อัลฟาวซาน แปลและเรียบเรียงเป็นภาษาไทยโดยอาจารย์อับดุลฆอนีบุญมาเลิศ และอาจารย์ยะฮยาหัสการบัญชา จัดพิมพ์โดย อัลอิสลาสมาคมบางกอกน้อย ตอนนี้ก็เป็นการนำอ่านนะครับบทที่ว่าด้วย เรื่องหลักฐานห้ามเกี่ยวกับการสาบานโดยดูหมิ่นอัลลอฮ์ อันจุนดับบิบนิอับดิลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกาลกาลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กาลรจุลุนวัลลอฮิลายัฆฟิรุลลอฮุลิฟุลานิน فقال الله عز وجل من ذا الذي يتألى علي ألا أغفر لفلان إني قد غفرت له وأحبطت عملك رواه مسلم. وفي حديث أبي هريرة أن القائل رجل عابد قال أبو هريرة تكلم بكلمة أو بقت دنياه وآخرته. ความหมาย มีรายงานจากท่านยุนดุบบินอับดุลลอฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ แจ้งว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มิใช่คนหนึ่งพูดว่าขอสาบานด้วยพระนามของอัลลอฮ์ว่าพระองค์นั้นจะไม่ทรงอภัยโทษให้ชายคนหนึ่ง ดังนั้นอัลลอฮ์จึงทรงตรัสว่า ใครเล่าที่สาบานในเชิงบังคับข้าไม่ให้ยกโทษให้คนคนหนึ่ง แท้จริงข้าได้ยกโทษให้อภัยเขาไปแล้วและได้ลบล้างการกระทำของเจ้าหมายถึงผู้ที่สาบานในเชิงบังคับต่ออัลลอฮ์ ได้ลบล้างการกระทำของเจ้าให้สูญเปล่าไปแล้วบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม และมีรายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์แจ้งว่า คนที่พูดนั้นเป็นคนที่เคร่งครัดในการทำอิบาดะห์ประกอบศาสนกิจทำการเคารพบูชาอัลลอฮ์ ท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าเขาพูดเพียงคำเดียวทำให้เขาสูญเสียทั้งโลกนี้และโลกหน้า ความเกี่ยวเนื่องกันระหว่างบทนี้กับกิตาบุตเตาฮีด การสาบานในลักษณะที่เป็นการบังคับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยขัดขวางพระองค์จากการกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดนั้น ถือเป็นการลบล้างหลักการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเป็นการกระทำที่เสียมารยาทต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความหมายของหะดีษนี้โดยสรุป ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกเตือนให้ทราบถึงภัยของการใช้คำพูดโดยท่านนบีได้เล่าว่ามีชายคนหนึ่งสาบานว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทรงให้อภัยแก่คนชั่วคนนั้นเสมือนกับว่าเขาได้ออกตัวตัดสินฮุกมแทนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และทำการยับยั้งพระองค์ออกจากอภิสิทธิ์ในการตัดสินและการจัดการเรื่องต่างๆที่เป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว เนื่องจากตัวเขาเชื่อว่าตนเองเป็นผู้มีเกียรติมีสิทธิพิเศษและมีส่วนร่วมกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนคนชั่วคนนั้นคือผู้ที่ต่ำต้อยไม่มีเกียรติณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งทัศนคติเช่นนี้ถือเป็นการอุกอาจและเสียมารยาทต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์จึงได้ทรงให้ผู้ที่พูดเช่นนั้นประสบกับความเลวร้ายและขาดทุนทั้งโลกนี้และโลกหน้า ความเกี่ยวเนื่องกันระหว่างหะดีษนี้กับบทเรียน หะดีษนี้บอกให้ทราบว่าห้ามสาบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเชิงลบหลู่ดูหมิ่นและห้ามมิให้ทะนงตนเพราะการกระทำเช่นนี้จะทำให้หลักการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์นั้นบกพร่อง สิ่งต่างๆที่ได้รับจากหะดีษ หนึ่ง ห้ามสาบานในเชิงลบหลู่ดูหมิ่นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งการสาบานต่อพระองค์นั้นจะต้องเป็นการสาบานที่มีเจตนาดีและมุ่งหวังจะได้รับความดีงามจากพระองค์เท่านั้น สอง จำเป็นจะต้องมีมารยาทที่ดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สาม บอกให้ทราบถึงภยันตรายที่เกิดจากคำพูดและจะต้องระมัดระวังในการใช้คำพูดโดยเฉพาะคำพูดที่พาดพิงถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์